ศีลห้าตัวก็ได้มาจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ศีลห้าศีลแปดสองศีล227ให้พวกเราชาวพุทธ เข้าวัดดูเอง เขาถือศีลดูเอง ศีลรักษาคนเป็นยังไงคนรักษาศีลเป็นยังไง พระพุทธเจ้าผู้ฉลาดแล้วเป็นโลกวิทูแล้ว ไม่ต้องรักษาศีลศีลไปรักษาท่าน เหมือนเกลือรักษาความเค็มมาไว้ เขานี่พวกเรายังอยู่ในสัตว์อยู่ ยังเบียดเบียนกันอยู่เรียกว่าคนปนสัตว์ ยังเอาสัตว์ออกมาได้อย่างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเอาสัตว์ออกได้แล้ว จึงได้เรียกว่าพระโพธิสัตว์ได้ทอธงกรัน แต่ยอยักษ์กรันวอแหวนกรันนี่ยังไม่ออกจากสัตว์ได้ เพราะยัง อวิชชายังหุ่มห่ออยู่ ยังออกจาก อวิชชาไม่ได้ยังออกจากสมมติไม่ได้ยังติดสมมติอยู่ เขาสมมติให้หมาสมมติให้บ้าก็เอา เพราะเรายังโง่อยู่ ยังเอาตัวหมาออกไม่ได้ กิริยาหมาก็ออกไม่ได้ กิริยาคนโกหกพกลม กิริยาสัตว์ออกไม่ได้ ขาตัวตัวเองก็ได้ขาพ่อขาแม่ก็ได้ ขาลูกในท้องก็ได้ นี่ยังเอาสัตว์ออกไม่ได้ อย่างนั้นพระโพธิสัตว์เอาสัตว์ออกแล้ว เรียกว่ากูกูสันโธออกจากนามไก่โคนาขามโนออกจากนามนาค กัสสโปออกจากนามเต่าโคตโมออกจากนามโค พระนันจะโห ราชสีจะออกจากการ นามสัตว์อยู่แต่ยังเดินทางอยู่นี้ องค์ที่ห้า คือพระศรีอริยเมตไตร นั่นนอของพระพุทธเจ้ามีห้าพระองค์ ฉะนั้นพวกเรา มาวัดดูเอง จะเห็นแต่ประวัติ พระพุทธเจ้าดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราไม่สั่งดี เรามีศีลแต่ปากแต่ใจไม่มีศีล มือถือสากปากถือศีลอยู่ มีศีลแต่ปากว่าเมตตาก็เมตตาแต่ปาก สัมมัคคีธรรมก็สัมมัคคีแต่ปาก แต่ไม่สามัคคีจริงๆอย่างนั้นที่พระพุทธเจ้าเป็นสามัคคีแล้วนั้นสาวกของพระพุทธเจ้าเห็นบาปเห็นกรรมคือพระพุทธเจ้าแล้วเป็นพระอรหันต์ หันตามพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามพระพุทธเจ้ารู้จริงเห็นจริงแล้วรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ยังละบาปกรรมมีหิริความละอายต่อบาป นี่เราว่าก็ว่าไปหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปว่าแต่ปาก แต่ว่าจะกิน เหล้าเมาสุราอยู่ จะชกจะลักอยู่อิจฉาตาร้อนกันอยู่ นี่ยังออกไม่ได้ เพราะอยู่ในอวิชชานั่นเอง พระพุทธเจ้าว่าอยู่ในอวิชชา บาปนี้เราก็บัญญัติเอา ตัวบาปก็ไม่มีมีแต่กิริยา ตัวบาปนั้นเป็นยังไง ตัวบาปก็มีกิริยาเศร้าหมองผูกคอตายยิงตัวตาย โทมนัสโสมนัสมันมีอยู่ในตัวแล้ว อยู่กับขันธ์ห้านั่นเอง อยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นเอง อยู่ในตัวนั่นเองแต่ไม่มีตัวมาเป็นอัตตา มันเป็นอนัตตาเรามาอัตตาเป็นตัวตนสมมติว่าเป็นตัวหญิงตัวชายสมมติ นี่มาอัดเอาไว้บาปก็อัดเอาไว้บุญก็อัดเอาไว้ นั่นพระพุทธเจ้าจึง อัดดูแล้วอยู่ในอัดมานานแล้ว นั่น คนแต่ก่อนใช้เงินอัด ก็คืออัตตา เงินภัยก็คือโลภะ โทสะโมหะ นั่นถ้า ไม่ให้อภัยเขาแล้วก็ไม่โมโหกับใคร ให้อภัยนี่สตังภัย สตังสามสตังกันภัยโลภะมูลโทสะมูลโมหะมูล นั่นเอาออกมาจากทางใน สตังเฟื่องก็ออกมาจากยตนะภายในหก ภายนอกหก หกสอง12อายตนะ ภายใน เอาออกเรียนเงินเรียนทองอยู่ทางในหมดแต่อาตมาไม่อธิบาย ให้มันรู้เองเห็นเองให้หัวแตกเอง อย่าไปเอาหัวเข้ามา อย่าไปเอาหัวแตกเข้ามาปลูกหัวฟก หัวเราต้องแตกเองอันนี้พระพุทธเจ้าเปิดโลก เปิดให้มี ให้รู้จักบาปจากบุญคุณโทษ พระพุทธเจ้าคนเปิด อาตมาหุทีก็โง่อยู่แต่พระพุทธเจ้ามาเปิดให้ เอามาสาธิตดูนี้ก็พระพุทธเจ้า ขอบารมีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาเปิดโลก ท่านให้อาตมาเป็นผู้เปิดให้ ให้พวกญาติโยมดู ออกกายกรรมสามวาจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ออกจากกายกรรมหมด วาจีกรรมหมด มโนกรรมเขาถือศีลดูเอง
ทั้งสามอย่างนี้เป็นศีลกรรมบท10
ศีลรักษาคนเป็นยังไงคนรักษาศีลเป็นยังไง พระพุทธเจ้าผู้ฉลาดแล้วเป็นโลกวิทูแล้ว ไม่ต้องรักษาศีลศีลไปรักษาท่าน เหมือนเกลือรักษาความเค็มมาไว้ เขานี่พวกเรายังอยู่ในสัตว์อยู่ ยังเบียดเบียนกันอยู่เรียกว่าคนปนสัตว์ ยังเอาสัตว์ออกมาได้อย่างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเอาสัตว์ออกได้แล้ว จึงได้เรียกว่าพระโพธิสัตว์ได้ทอธงกรัน แต่ยอยักษ์กรันวอแหวนกรันนี่ยังไม่ออกจากสัตว์ได้ เพราะยัง อวิชชายังหุ่มห่ออยู่ ยังออกจากงาน อวิชชาไม่ได้ยังออกจากสมมติไม่ได้ยังติดสมมติอยู่ เขาสมมติให้หมาสมมติให้บ้าก็เอา เพราะเรายังโง่อยู่ ยังเอาตัวหมาออกไม่ได้ กิริยาหมาก็ออกไม่ได้ กิริยาคนโกหกพกลม กิริยาสัตว์ออกไม่ได้ ขาตัวตัวเองก็ได้ขาพ่อขาแม่ก็ได้ ขาลูกในท้องก็ได้ นี่ยังเอาสัตว์ออกไม่ได้ อย่างนั้นพระโพธิสัตว์เอาสัตว์ออกแล้ว เรียกว่ากูกูสันโธออกจากนามไก่โกนาข้ามโนออกจากนามนาค กัสสโปออกจากนามเต่าโคตโมออกจากนามโค พระนันเจ้าโห ราชสีจะออกจากการ นามสัตว์อยู่แต่ยังเดินทางอยู่นี้ องค์ที่ห้า คือพระศรีอริยเมตไตร นั่นนอของพระพุทธเจ้ามีห้าพระองค์ ฉะนั้นพวกเรา มาวัดดูเอง จะเห็นแต่ประวัติ พระพุทธเจ้าดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราไม่สั่งดี เรามีศีลแต่ปากแต่ใจไม่มีศีล มือถือสากปากถือศีลอยู่ มีศีลแต่ปากว่าเมตตาก็เมตตาแต่ปาก สามัคคีธรรมก็สามัคคีแต่ปาก แต่ไม่สามัคคีจริงๆอย่างนั้นที่พระพุทธเจ้าเป็นสามัคคีแล้วนั้นสาวกของพระพุทธเจ้าเห็นบาปเห็นกรรมคือพระพุทธเจ้าแล้วเป็นพระอรหันต์ หันตามพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามพระพุทธเจ้ารู้จริงเห็นจริงแล้วรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ยังละบาปกรรมมีหิริความละอายต่อบาป นี่เราว่าก็ว่าไปหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปว่าแต่ปาก แต่ว่าจะกิน เหล้าเมาสุราอยู่ จะชกจะลักอยู่อิจฉาตาร้อนกันอยู่ นี่ยังออกไม่ได้ เพราะอยู่ในอวิชชานั่นเอง พระพุทธเจ้าว่าอยู่ในอวิชชา บาปนี่เราก็บัญญัติเอา ตัวบาปก็ไม่มีมีแต่กิริยา ตัวบาปนั้นเป็นยังไง ตัวบาปก็มีกิริยาเศร้าหมองผูกคอตายยิงตัวตาย โทมนัสโสมนัสมันมีอยู่ในตัวแล้ว อยู่กับขันธ์ห้านั่นเอง อยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นเอง อยู่ในตัวนั่นเองแต่ไม่มีตัวมาเป็นอัตตา มันเป็นอนัตตาเรามาอัตตาเป็นตัวตนสมมติว่าเป็นตัวหญิงตัวชายสมมติ นี่มาอัดเอาไว้บาปก็อัดเอาไว้บุญก็อัดเอาไว้ นั่นพระพุทธเจ้าจึง อัดดูแล้วอยู่ในอัดมานานแล้ว นั่น คนแต่ก่อนใช้เงินอัด ก็คืออัตตา เงินภัยก็คือโลภะ โทสะโมหะ นั่นถ้า ไม่ให้อภัยเขาแล้วก็ไม่โมโหกับใคร ให้อภัยนี่สตังภัยสตังสามสตังกันภัยโลภะมูลโทสะมูลโมหะมูล นั่นเอาออกมาจากทางใน สตังเฟื่องก็ออกมาจากยตนะภายในหก ภายนอกหก หกสอง12อายตนะ ภายใน เอาออกเรียนเงินเรียนทองอยู่ทางในหมดแต่อาตมาไม่อธิบาย ให้มันรู้เองเห็นเองให้หัวแตกเอง อย่าไปเอาหัวเข้ามา อย่าไปเอาหัวแตกเข้ามาปลูกหัวฟก หัวเราต้องแตกเองอันนี้พระพุทธเจ้าเปิดโลก เปิดให้มี ให้รู้จักบาปจากบุญคุณโทษ พระพุทธเจ้าคนเปิด อาตมาหุทีก็โง่อยู่แต่พระพุทธเจ้ามาเปิดให้ เอามาสาธิตดูนี้ก็พระพุทธเจ้า ขอบารมีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาเปิดโลก ท่านให้อาตมาเป็นผู้เปิดให้ ให้พวกญาติโยมดู ออกกายกรรมสามวาจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ออกจากกายกรรมหมด วาจีกรรมหมด มโนกรรม ทั้งสามอย่างนี้เป็นศีลกรรมบท10ฉะนั้น พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ที่บาปก็อยู่ในตัว กรรมมาโพบภพมาอยู่ในตัวหมด คนขี่โบกขี่เหล่าขี่ชกขี่ขโมยอยู่ในตัว คนขี่เกียรติขี่คร้านอยู่ในตัว หมาก็อยู่ในตัว ไล่หมาออกที่ยัง อะไรมันเป็นครูไล่ เขาวิปัสสนาแล้วฉลาดแล้ว มันไล่ออก ไล่เอาคนขี่เกียรติขี่คร้านขี่เศร้าเขานอนออก ไล่เอาทิฏฐิออก เราไล่เอาคนเห็นแก่ตัวออก แม้ที่เป็นเจ้านายใหญ่ๆก็ตาม ยังมีทิฏฐิมานะอยู่ นั่นเขาเรียกว่าคน คนแปลว่าปนสัตว์อยู่เบียดเบียนกัน ยื้อแย่งกัน ชิงได้ชิงนาชิง กามกันอยู่นี้ นั่นเป็นสัตว์ ยังเป็นสัตว์อยู่ ออกจากสัตว์นั่นคือพระพุทธเจ้า ต่อทอทงกรัน โพธิสัตว์ ยังไม่ออกจากสัตว์นั่นวอแหวนกรันยอยักษ์กรันปุ่นวาย ยักษ์กระสาย ฉะนั้น พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ที่เราเกิดมานี้ เกิดมาในภพในชาตินี้ มาดูภพดูชาติ เราเอง มาอ่านตัวเราเอง มาอ่านตัวให้ออก บอกตัวให้ได้ ใช่ตัวให้เป็นเห็นตัวให้ถูก ถ้าอ่านตัวไม่ออกก็อ่านไปเรื่อยๆบาปก็อยู่ในอก นรกก็อยู่ในหัวใจ สวรรค์ก็อยู่ในอก อยู่ในเราเอง นี่ มาเข้าวิปัสสนานี้ มาพัฒนาทางด้านจิตใจ ให้เหนือกิเลส พวกเรายังเป็นทาสของกิเลสอยู่ ยังตกเป็นทาสเขาอยู่ นี่ตกเป็นทาสเขา เป็นทาสผู้หญิงเป็นทาสผู้ชายมีหัว แต่ว่ายังไม่มีหัว พวกมีหัวแต่ว่าไม่มีหัว หัวยังโง่อยู่เป็นกรรมกรแบก หามให้เขาอยู่ อาศัยหัวเฒ่าแก่หรืออาศัยหัว ผู้มีปัญญาอาศัยหัวนักปราชญ์อยู่นั่นจึงว่าเอาหัวแตก เขามาปกเขาฟกกู้จากตามตำรา นกแก้วสีลิกา อันเรียนอย่างหลวงพ่อนี่ ไม่ใช่ดูถูก อาศัยทฤษฎีเหมือนกัน ไม่ใช่ดูถูกทฤษฎี แต่ก็ต้องอาศัยทฤษฎี อาศัยซึ่งกันและกัน อาศัยปฏิบัติดูมันแม่นจริงไหม นั่นจึงว่า พวกเรียนตามทฤษฎีนั่นไม่ได้ปฏิบัตินั่นนกแก้วสีลิกา เขาว่ามาก็ว่าไปเขาว่าบาปก็บาปไปบาปเป็นยังไง ก็ไม่ทราบ นั่นยังอยู่ในวิชามืดมนอยู่ อย่างนั้นยังมาเขาปฏิบัติดู อันนี้เป็นสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติเพิ่งเห็นด้วยตนเอง หายสงสัยตัวเอง หายสงสัยบาปสงสัยบุญแล้ว เหมือนน้ำทะเล ใครไปชิมก็เค็มหมดทะลดทีแล้ว ใครไปชิมก็เค็มหมดคือกันหมด นั่นสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ถกเถียงกันไม่ถามกัน ให้วุ่นวายไป ที่พวกออกจากสมมติได้แล้ว คือน้ำทะเล ชิมคือกันเค็มคือกัน นั่นจึงว่า คนฉลาดนั่น ไม่ต้องรักษาศีล พระพุทธเจ้าไม่รักษาศีลศีลไปรักษาท่าน ธรรมะไปรักษาท่านท่านไม่ล่วงศีลท่านมีสติพร้อมเพรียงแล้วเหมือนเกลือรักษาความเค็ม อ่านแล้วมันไม่ได้ปฏิบัติ มันก็รู้ไปตามตำรา มันก็แลตำรามาพูด แต่ตัวทำปฏิบัติไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าภูมิ ถ้าปฏิบัติได้เขาเรียกว่าภูมิ เขาไปถึงภูมิไหนก็รู้จัก เขาไปถึงภูมิเทวดาออกจากโคตรปุถุชนก็รู้จัก ใจไหมออกจากโคตรปุถุชนก็รู้จักตัวเอง เขาไปถึงชั้นเทวดาก็รู้จักชั้นพรหมก็รู้จักชั้นพระโสดาบันสกทาคานาคามี อรหันตผลก็รู้จักเอง ถ้าเขาไปถึงนะ ถ้าฉลาดเราก็รู้ ถ้ายังอยู่ในวิชายังออกจากสมมติไม่ได้ก็โง่อยู่นั่นแหละ โง่อยู่จนเท่าวันตายเขาลงตาย หวงกามกันอยู่นั่นแหละ อะไรมันทำให้ทุกข์ โลภะมูล โทสะมูลโมหะมูล เราจึงว่า คำโมโหนำโตตกต่ำ ฆ่าเขา ยิงเขา ย้อนตาโมโหนั่นแหละมันนำโตตกต่ำไปเป็นสัตว์สาวาสิ่งอีก ไม่มีตัวเลยแต่ว่ามันมีตกิริยา นั่นพระพุทธเจ้าจึงให้มาเข้าวิปัสสนา ให้อ่านตัวให้ออกทีเดียว นะ อย่างนั้นธรรมะที่เปิดโลก จึงกล่าวมาว่า ไม่มีบุญกุศลจะเห็นหนึ่งที่ไหน เหตุแค่นี้ไส้จึงนับหนึ่งไม่ถ้วน ถ้ารู้จักคุณรู้จักโลกแล้วอย่าทำจิตโศกแนวที่สิบ จะแลให้ลิบเห็นสิบเป็นสุด จะได้วิมุตติที่สุดคือสิบ เร่งให้คอยหยิบเอาสิบที่หก อย่าให้พลัดตกคือหกกันเอง เร่งให้ไต่ถามเอาความที่ห้า มันกรึกมันกราห้าเป็นครู หนึ่งไม่มีคู่หนึ่งอยู่ที่ไหน คิดมาคิดไปเลยเป็นใบคนเดียว เตียวเองนะ ให้หัวแตกเองนะ นี่เป็นสันทิติโก ถ้าให้หลวงพ่อแปลก็รู้ตามหลวงพ่อเท่านั้นแหละ มันไม่มีตัว ตัวธรรมะไม่มีตัวพูดก็ไม่ถูก มันเป็นปรมัตถธรรม อย่างนั้นผู้ปฏิบัติจึงพึ่งเห็นในตนเอง ผู้ปฏิบัติรู้เอง หายสงสัยเอง กรรมเราทำมาเอง ได้รับผลประโยชน์เองได้รับวิบากกรรมเอง กรรมเราทำมาจะไปมอบให้ใครเราก็ต้องรับเอง เรากินเขาเราก็อิ่มเอง เราทำชั่วเราก็ชั่วเอง คนอื่นเขาจะมาชั่วกับเราได้ยังไง เราทำบาปเราก็ได้รับบาปของเรา เราทำบุญเราก็ได้รับบุญของเรา บุญกับบาปเป็นคู่กันหญิงกับชายเป็นคู่กัน วัดดูเอง ถ้าเขามาปฏิบัติแล้วก็หายสงสัย เหนือทุกข์ได้ อย่างองค์สมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์หันตามไป พ้นจากทุกข์แล้วเห็นทุกข์แล้วก็ เบื่อทุกข์แล้ว ถ้าคนยังไม่เห็นก็ไม่เบื่อติดสุขอยู่นี้ติดทุกข์โลกี มันมีแต่กิริยา มันเปลี่ยนอิริยาบถสูลองนั่งดู เมื่อวันเมื่อคืนนั้นทำไมปวด จะไปห้ามไม่ให้มันปวดไม่ใช่ตัวเรานะ ห้ามไม่ให้ปวดหัวห้ามไม่ให้เจ็บหลังเจ็บเอวก็ห้ามไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นธรรมดา มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา ใครจะล่วงความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้ เป็นธรรมดายังไง ก็อ่านเอาเอง ถ้าออกจากสมมติแล้ว มันเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตามันอยู่อย่างนั้นของมันเอง ถ้าเห็นแล้วก็หายสงสัย เป็นธรรมดาของมันเอง เราไม่ไปอุปทานมันแล้ว มันก็เป็นธรรมดา ฉะนั้น เราอยู่ในโลกนี้ เราหลงโลก เราติดโลก เราให้โลกหมุน ไม่ละ ไม่เลิกไม่ละเพราะมันยังโง่อยู่ ก็เลยให้โลกหมุนอยู่ เขาว่านิพพานก็นิพพานไปตามเขาจักนิพพานเป็นยังไงเขาว่าบาปก็บาปไปตามเขาจักบาปเป็นยังไง นี่อยู่กับมัน อยู่กับโลกไม่เห็นโลกแล้ว นกอยู่บนฟ้าไม่เห็นฟ้า ปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำ ถ้าเห็นแล้วเราไม่ทำบาปดอก แล้วพอเห็นแล้วไม่ทำบาป ไม่ไปทำบาป นี่ศาสนาไม่บังคับใคร ไม่จำกัด เป็นสันทิฏฐิโกเอง ผู้ปฏิบัติพึ่งเห็นในตนเอง เข้าใจไหม ศาสนาไม่ใช่คือศาสนาอื่น ไม่บังคับใคร ศาสนาทุกศาสนา ละความชั่วประพฤติความดี ถึงแต่สวรรค์ตนเอง แต่ศาสนาของพระพุทธเจ้านี้ ละความ ชั่วประพฤติความดีคือกัน ทำจิตใจเขาสะอาดนู่นเขาไปพ้นโลกแล้ว ทำจิตใจเขาสะอาดเขาถึงนิพพานแล้ว ไม่ใช่เขาถึงแต่ชั้นเทวดา ภูมิเทวดาภูมิพรหมเท่านี้ นั่นพระพุทธเจ้ายังกล่าวไว้ภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสาเวสูง สูไม่สั่งก็ช่างสุดจะไปเป็นสัตว์เนรฉานก็ตาม ท่านก็บอกไว้หมดจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม จะกินเหล้าก็ไม่ว่า จะเล่นไพ่เล่นโบกก็ไม่ว่า จะประพฤติผิดในกามก็ไม่ว่าแต่ท่าน ตั้งสิกขาเอาไว้ เห็นสิกขาบทห้าสิกขาไหมเรา ไม่ใช่ยังเป็นศีลไม่ยังไม่เป็นศีล ห้าตัวนั้นยังไม่เป็นศีลเป็นสิกขาอยู่เฉยๆตัดได้ตัวไหนเป็นศีลตัวนั้น อัยการตัดสิน จังหวัดสูไปถามดูสิ อัยการตัดสินมีกี่คนในจังหวัดนี้ก็มีคนเดียว นะ นั่น ตัดได้ตัวไหนเป็นศีลตัวนั้นถ้าตัดยังไม่ได้ก็ไม่เป็นศีลนั่นจึงว่านโมตัสสะตัสสะ ตัดได้ก็เป็นศีลตัดยังไม่ได้ไม่เป็นศีล เข้าใจหรือยัง เป็นสิกขาอยู่เฉยๆวางไว้เฉยๆวางบอกว่าสิกขานั่น ปานาติปาตาเวหามเมคาสัตท่านก็ห้ามแต่ตัวท่านอทินนาทานาเว ห้ามไม่ลักทรัพย์ ท่านก็ห้ามแต่ตัวท่านไปห้ามใครแล้วหัวแตกเลย ไปห้ามกินปลาแล้วแต่หัวแตกแหละกูจะกินทุกอย่างกู บอกว่าอย่ากินเหล้ากูเอาเงินพ่อเงินแม่มากินนี่มันก็จะว่าอย่างงี้ทำไง กูจะกินทุกอย่างไหม พวกยัง หูหนาตาร้อนอยู่เนี่ยไปบอกไม่เชื่อดอก อย่างนั้นยังจะมี ชั้น หลายชั้นวรรณะ ที่คนมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็หลายชั้น ผมไม่ตัดวัดไม่เขาก็มี เป็นกระจอกงอกง่อยก็มี เป็นเปลี้ยก็มี เป็นคนสองสลึงก็มี ไม่พอบาท เป็นคนตาบอดหูหนวกก็มี ก็ทำมา อันนั้นทำมากุศลธรรมาเอง ก็ได้มารับวิบากกรรมเอง เอารับพรต่อไป ยะถาวาริวหาปุระปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มโดยน้ำย่อมไหลไปสู่สมุทรสาครให้เต็มชั้นใด เอวะเมไวโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ร่วงรับไปแล้วฉันนั้น อิชิตังบเดตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ ขอสิ่งที่ท่านได้มุ่งมา่ปรารถนาตั้งไว้จงสำเร็จโดยพลันทันที สาเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยธามานิโชติระโสยธา ความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญ15 ค่ำและเหมือนแก้วมณีโชติอันให้สำเร็จประโยชน์ทั้งปวงฉะนั้น สาพีติโยวิวัจตุขอความเสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงจงผ่านพ้นท่านไปสัพพโรโควินาศตุ ขอโรคทั้งปวงของท่านจงพินาศหายไป มาเตปวัตวันตรายโยขออันตรายอย่าได้มีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะขอท่านจงมีความสุขมีอายุยืนนาน อาภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ท่านผู้มีปกติกราบไหว้และเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นเนตรภาวะตุสาปมังกลังราคันนุตาปเดวตาขอมงคลทั้งหลายทั้งปวงจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สาธาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อ ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตาขอมงคลทั้งหลายทั้งปวงจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวงสาธาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตาขอมงคลทั้งหลายทั้งปวงจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์เจ้าทั้งปวงสาธาโถถีภวันตุเตขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเทินสาธุ